ดีนะสระผมแล้ว ดีนะสระผมแล้วอ่ะ
ถ้าอยากให้หอมกลับก็ต้องเอเพิ่ม
อีกอีกอีกเซตหนึ่ง แลกกันแลกกันแลกกัน
แลกกันแลกกัน
คนละเซตคนละเซต
เนี่ย moment เนี้ยคือใช้ไปได้ยัน anniversary สองปี อยู่ไปได้ถึงสองปี
พอเข้าปีที่สามตีกันทีนี้ ไม่ตี กลัวไม่ได้ขายแล้วหอมกันไปหอมกันมาเลย
เอาไป หอมหัวก่อนหอมหัวก่อน
มามีช่วยด้วย ไม่ก็ออกสองเซตไง เขาจะเขาจะตายแล้ว
ฮะ มามีช่วยด้วย
อามีช่วยหนูด้วย
ช่วยฉัน ช่วยฉันดิ
ไม่เป็น moment น่ารักของพี่น้อง
อ่า เจ็บไหมน่ะ
โดนฟัน
โอ้หัวกูบุบไปแล้ว หัวบุบไปแล้ว
ฟันกูโยกแล้ว